กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Subnautica เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปสำรวจน่านน้ำดอกเห็ด เออ หรือจะเรียกว่าเป็นทะเลลึกดอกเห็ดหรืออะไรก็ช่างเออแต่มันเป็นดอกเห็ด <laughs> โอเคเราก็จะไปกันด้วยซีมอสนะครับผมวัตถุประสงค์ที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือ การหาเครื่องอัปเกรดซีมอส โดยเราจะไปกันทางทิศไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนผมหาทิศไม่เจออ่าเราจะไปกันทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู นะครับผมมันก็จะเป็นออกป่าแบบดอกเห็ดหลายๆชั้นน่ะ ลึกๆหน่อยอ่ะผมเหมือนผมจะเคยพาทุกคนไปแล้วนะ มันก็จะลึกๆหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็ค่อยๆขี่ตามทิศไปเลยละกัน มันก็อยู่ใกล้ๆกับกล้องคาเมล่าสามที่ผมเคยพาไป อี พี ที่แล้วนะที่ไปหาอู่ต่อเรือน่ะเออมันก็อยู่ๆที่เดียวกันหมดแหละ อู่ต่อเรือไซคอบแล้วก็ไอที่อัปเกรดอะไรพวกเนี้ยนะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมพื้นที่ตรงนั้น เออเราก็อาจจะต้องหานานกันนิดนึงระหว่างทางแล้วก็เก็บแร่ไปด้วยตามภาษานะ โอเคเราก็เก็บแร่ไปโดยเฉพาะแร่ควอตซ์เนี่ยเราเอาไปใช้ทำกระจกกันเยอะนะทุกคน เก็บไปด้วยอ่ะไป ก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับผมประมาณกี่เมตรวะ กี่เมตรไม่รู้นะจากบ้านของเรา เท่าไหร่วะ ก็ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับผม โอเคแล้วก็ลงไปเลยนี่ข้างล่างนี่ไม่อันตราย รับรองเพราะว่าผมมาแล้วรอบที่สิบ <laughs> ไม่อันตรายครับผมผมก็มาหาคร่าวๆบ้างแล้วนะ เออก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะทุกคนแต่ก็ต้องหาต่อไปนะเพราะว่าตามแหล่งข่าวมันบอกว่าอยู่ทางนี้นะ เออเราก็ต้องหากันต่อไป แต่ตรงนี้ก็ดีนะมีหินหลายประเภทให้เรามาแคะมาแกะมาเกามันนะทุกคน <laughs> ไป เราก็จะหาตรงบริเวณน้ำตื้นๆเขินๆนะครับผมหาไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บแร่ไปด้วยชิวๆโอ้แถวนี้แร่เยอะเลย ผมว่าผมน่าจะกระเป๋าเต็มก่อนที่จะได้เออเขาเรียกว่าไงบูปินนะ เพราะว่าแถวนี้แร่เยอะมาก เก็บไปเรื่อยๆแล้วทุกคนมันก็ไม่ไม่ไม่มีตัวอะไรน่ากลัวมากัดเราหรอกถ้ามีเราก็จะใช้ปืนของเราในการยิงแต่ตอนนี้ผมไม่ได้พกปืนมาป่ะวะ โอเคปืนแล้วก็มานะแล้วก็จะเอาปืนเราแทนมีดไปเลยแล้วกัน เอ้ยเออปืนแทนมีดแล้วก็เอามีดแทนไอ้นี่โอเค เพื่อจะได้เท่าทันเหตุการณ์นี่เก็บแร่ไปด้วยเลยนี่พาน้องๆมาหาแร่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรลองใช้ปืนก่อน ไหนวะ <laughs> พุ่งเข้าหาเลย มันมุดดินนะครับผมไอตัวเนี้ย เอ้า มันกดยิงไงอ่ะ อ๋อ กดคลิกขวา โอเค ลืมลืมลืมลกไปหน่อย ลกไปหน่อย ไป พอหมดแร่แล้วเราก็ไปหาบูปินกันต่อนะ ไป เอ้ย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 ตกใจ ตกใจ โอ้โห ยับยับเลย อันนี้ก็จะเป็นแร่ควอตซ์ก้อนใหญ่นะครับผม เราก็ยังเอามันไม่ได้นะ ในนี้ก็มีแมงมุมด้วย อ่า มีแมงมุมด้วย แถวนี้เนี่ย เอาจริงๆมันก็สวยนะ ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับผม แล้วก็อาจจะมาสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ถ้าเราอยากมา แต่ตอนนี้ทรัพยากรสร้างบ้านของเรามันก็มีไม่ค่อยพอนะครับผม เออ ก็เอาเป็นตามยถากรรมไปก่อนละกันนะ โอ้แต่แถวนี้แร่เยอะจริงว่ะ ตามโขดหงโขดหินอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> บอกจะพาน้องๆมาหาบูปิน เอาเป็นว่าก็หาแร่ไปด้วย หาบูปินไปด้วยนะทุกคน อ่า แล้วก็หาไปแบบนี้ถ้าเจอบูปิน นี่ไงเจอบูปินแล้ว แล้วเจอบูปินแล้วก็สแกนนะ ถ้าเจอแร่แล้วก็เก็บ ส่วนใหญ่ก็เป็นอันที่เราหาเจอแล้วนะ อันที่เราหาไม่เจอเนี่ยมันก็ไม่เจอจริงๆนะทุกคน ถ้าอยากให้เจอเร็วๆ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับผม อ่า เรียบร้อย ก็จะบอกข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายกับทุกคนด้วยนะ ข่าวข่าวดีสำหรับทุกคนแต่ข่าวร้ายสำหรับผม <laughs> ข่าวดีก็คือตอนนี้ผมกลับมาอยู่หอแล้ว เย่ก็ได้ทำคลิปได้ตรงตามเวลานะ แล้วก็คลิปมีคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าไม่ไปรบกวนใครนะครับผมอยู่ห้องตัวเอง แต่ข่าวร้ายก็คือผมก็ต้องมาเรียน <laughs> ก็ตอนนี้มันเพิ่งเปิดนะ ก็ยังไม่ต้องเรียนอะไรมากมาย เหมือนว่ากระเป๋าจะเต็มว่ะ หนึ่งกระเป๋าเต็มเรามีวิธีการจัดการนะครับผมคือการแดกน้ำ <laughs> โอเค เรียบร้อย แต่ผมก็จะกลับก่อนละกัน กลับกลับไปไปกลับกลับเดี๋ยวนี้แหละนะ เออ เพราะว่าของมันก็เต็มแล้วนะทุกคน เราก็ต้องใช้แร่ด้วย แล้วก็ต้องใช้บูปินด้วย ต้องใช้ทั้งสองอย่าง เออ ไป บ้านของเราก็ไปทางซีมอสเลยนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันที่บ้านเลยละกัน let's go โอเค แล้วก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผม ผมก็อยากจะอัปเดตต้นไม้ที่ผมได้เอามาปลูกไว้ใหม่หน่อยนะ ไม่รู้ว่าต้นนี้ทุกคนเคยเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย อี พี ที่แล้วเนี่ย นี่นะครับผม มันก็ออกเป็นต้นเหลืองๆอย่างนี้นะ มันก็สวยงามดี ส่วนไอ้ต้นพวกนี้ก็เต็มถาดเต็มตะแกรงอะไรของมันหมดแล้วนะ เหลือแค่เห็ดน้ำลึกที่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเอามันมาปลูกได้นะตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยมันไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ อ่า โอเค บ้านเราก็เหมือนเดิมนะครับผมเรื่องบ้านอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะ อ่า เพราะว่าก็ยังไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ยังไม่มีของด้วย แต่ตอนนี้แร่เราเริ่มเยอะแล้วจะตู้บนเนี่ยเก็บไม่พอแล้วทุกคนเราต้องไปเก็บตู้ล่างกันแล้วนะพวกไทเทเนียมเนี่ย โอ้โห ทองก็เต็มพอดีเลยเต็มคาราเบลเลยนะทุกคน แล้วก็โอ้โหแร่ก็เต็มแล้วเราก็จะย้ายไปเก็บกันในตู้ล่างนะครับผม เอาอันนี้มันตู้บนนี่หว่า ตู้บนแล้วก็มากินน้ำก่อน เก็บน้ำมาเก็บเกลือ ก็ถือว่าเป็นตู้น้ำเนี่ยประหยัดใช้ดี โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ตู้ล่างกันแล้ว แล้วก็มาทำการเก็บของ โดยของเนี่ยผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะว่าไหนแร่เงินแร่ทอง แต่ผมก็ยัง <laughs> สงสัยในตัวเองนะว่าจะเขียนไปทำไมในเมื่อเขียนไปก็จำไม่ได้อยู่ดี เออ ก็งงเหมือนกัน โอเค ก็เก็บๆไปเถอะทุกคน เราก็บ้านเราแล้วก็รู้แล้วนะว่าตรงไหนอะไรยังไงนะ โอเค ก็เอาอาหารเพิ่มไปสักอันหนึ่งดีป่าวะ อ๋อ เราไปแป๊บเดียวเราไม่ต้องเอาอาหารเพิ่มไปหรอกเนาะ แต่คราวนี้เนี่ยผมว่าผมจะไปสำรวจนานหน่อยนะทุกคน ก็จะสำรวจเลยแหละว่าจะไม่เก็บแร่กลับมาเยอะเท่าไหร่นะ นอกจากซะว่าเจอลิเธียมอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าลิเธียมเนี่ยผมต้องใช้เยอะนะทุกคน เรายังใช้ลิเธียมกันได้ไม่คุ้มค่าเลยนะ ถามว่าลิเธียมเอาไปทำอะไร ลิเธียมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแร่แข็งๆอ่ะ เออ มันก็เอาไว้เสริมสร้างความแข็งแรงของบ้านอะไรพวกนี้นะทุกคน บ้านเราเนี่ยก็ต่อเติมเยอะอะไรเยอะนะ ใส่กระจงกระจกความแข็งแรงมันก็ลดลงไปนะครับผม ผมก็ต้องต่อเติมให้มันพอดีพอดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านพัง <laughs> ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ยันดงเห็ดของเรา ตอนนี้มันก็เป็นตอนกลางคืนนะ เราก็สำรวจไปเลยทั้งกลางคืนกลางคืนอย่างนี้แหละ อ่า สำรวจไป ข้างบนก็มีอะไรเนี่ย เป็นโลหะเศษโลหะนะ แถวแถวเนี้ยเนี่ยผมเจอบ่อยนะทุกคน เจอพวกแบบชิ้นส่วนไอ้ไซคอบอะ เออ ถ้าใครหาแบบชิ้นส่วนพวกลำตัวพวกอะไรของไซคอบอยู่เนี่ยมาทางนี้ได้เลยนะ แต่ก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าอาจจะโดนเหตุกระแทกหน้าเอาได้นะ ไป ผมก็จะขี่ซีมอสนี่แหละหานะทุกคน ก็จะไม่เอาตัวเองลงไปหานะ เพราะว่าผมไม่ถนัดกับแสงไฟของไออะไรอะ ของเครื่องที่เราใช้อ่ะ ไอเครื่องที่ให้เราว่ายน้ำไวๆอ่ะ แสงไฟมันไม่ค่อยแจ่มนะทุกคน แล้วผมแบบขี้เกียจหลีตานะ ผมก็ใช้อันนี้นี่แหละ ซีมอสนี่แหละไฟแบบเจิดจ้าดี ถ้ามันใกล้จะพังแล้วก็ค่อยซ่อมเอา โอ้ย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  ถ้ามีตัวประหลาดมาบอกได้คำเดียวว่าหนีไม่พ้นว่ะ เออ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มีแล้วนะทุกคน เครื่องกระจายไฟฟ้าแต่เราก็เก็บเก็บเออ เก็บเก็บไป โอเค ซ่อมสักหน่อย บอกเลย อยู่แถวนี้เนี่ย ยานพังเยอะนะทุกคน พังบ่อย พังบ่อยมาก ไป โอเค สวยนะทุกคนเอาจริงๆแถวเนี้ยตอนค่ำกลางคืนอ่ะ เพราะว่ามันมีไอ้แบบปลาตัวสีฟ้าๆเออ ไอเห็ดพวกนี้เนี่ย เตือนไว้เลยนะทุกคนมันเป็นพิษนะครับผม พยายามอย่าไปตีมันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอที่มันอยู่ใกล้ๆกับเห็ดกดเนี่ย พอตีมันปุ๊บเนี่ยเลือดทุกคนก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปจนเกือบตายนะครับผม เพราะว่าผมเคยตีมาแล้วนะ <laughs> เออ ก็เลยแบบว่า อยากจะบอกเตือนทุกคนเอาไว้ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ผมก็หาไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วกัน หาจนกว่าจะจบคลิปอะไรจนกว่าจะเจออะไรสักอย่างนะ เออ แต่มันก็น่าจะเจออยู่บ้างแหละ อย่างน้อยๆเราก็เจอแร่ลิเธียมนะทุกคน เอ้ย ใช่ลิเธียมป่าวะ เออ ลิเธียม ลิเธียม โอเค เก็บไป แร่ลิเธียม โอเค ก็ถือว่าพาทุกคนมาเที่ยวชมแนวปะการังเห็ดกันละกันนะ โอ้ ออกมาตรงนี้มันใกล้ๆกับไอ้นี่เลยนี่หว่า แถวๆนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกเห็ดน้ำลงน้ำลึกนะครับผม ผมก็จะเก็บไปด้วยเลยละกัน แต่ว่าเราจะลงไปลึกกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าลงไปลึกกว่านี้เนี่ย ยานซีมอสของเราเนี่ยมันจะไปไม่ได้นะ โอเค แล้วก็เอาแต่พอดีพอดี อุ้ย เสียงตัวอะไรวะแม่งน่ากลัวชิบไก่เลยวะ เหมือนเป็นเสียงระเบิดหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ก็ตอนนี้หัวใจจะวายลงไปถึงตาตุ่มแล้ว แม่งเอ้ยมันน่ากลัวจังวะ <laughs> มันเป็นเสียงออกแนวแบบวิดวิววิดวิวนะ เออ โอ้โห ใต้น้ำเนี่ยนอกจากกลัวสัตว์ประหลาดแล้วก็กลัวเสียงด้วยนะ ถ้ามึงไม่มามึงอย่าทำเสียงให้น่ากลัวได้ไหม เออ มา ถ้าใครเข้าใจดนตรีว่ามันหมายถึงหรือสื่ออะไรว่ายังไงก็บอกผมด้วยนะ เพราะผมไม่เข้าใจจริงๆ เสียงดนตรีมึงมาอย่างนี้มึงจะสื่อถึงอะไรไม่ทราบ ตอนนี้เราก็มาหมิ่นแล้วนะทุกคน ก็หมิ่นหมิ่นของดงเห็ดแล้ว แต่เราก็กลับดงเห็ดกันนะ เพราะว่าเราจะสำรวจแถวแถวดงเห็ด โอ้ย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 โอ้โห ตัวนี้มึงนี่ ไอตัวทำลายยาน อ่ะ เราก็กลับดงเห็ดกันดีกว่า เพราะว่าที่ที่เราต้องการเนี่ยคือดงเห็ดนะ บูปินมันอยู่แถวดงเห็ด เหมือนตอนนี้มันผมหลงแล้วว่ะ ดงเห็ดอยู่ไหนวะ กูหลงแล้วเนี่ย เออ มาทางนี้นะทุกคน ผมก็จะพาทุกคนหลงหน่อยๆ เอาจริงดงเห็ดมันกว้างนะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห มันมีไอ้นี่อยู่แถวแถวดงเห็ดด้วย ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันจะมาตกอยู่ข้างบนดงเห็ดแบบนี้เนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยน่าจะมองเห็นได้มากกว่านี้นะ ตอนนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค ไหนดูซิว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ยังหาทางเข้าไม่เจอนะ ไอ้นั่นกล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรไม่รู้ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่ทางเข้า ทางเข้า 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 ไฟยังติดอยู่เลย ไฟมันติดใต้น้ำได้เลยวะ เอ้ย เหมือนตรงนี้มันจะมีทางเข้าขาวๆอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนวะเนี่ย ทางเข้าหาไม่เจอว่ะ ถ้าตอนเช้ามันจะมองเห็นหรือเปล่า อันนี้ละเข้าได้ไหม เอ้ย ทางนี้เหมือนจะเข้าได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปข้างในก่อนละกัน อ๋อ ก็มีทางเข้าไปอีก โอ้ นี่ไง เราต้องเจาะนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นึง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  ผมขอกินข้าวกินอาหาร ให้เรียบร้อยก่อน กินข้าวก่อนนะทุกคน โอเค แล้วผมก็จะเอาซีมอสมาไว้ใกล้ๆตรงนี้นะ เจาะไว้เลย เผื่อเวลาเราเข้าไป แล้วก็ที่เจียแล้วได้เอามาหรือเปล่า นี่ที่เจียแล้วก็เอามาแล้วครับผม เอามาไว้แทนมีดเลยแล้วกัน โอเค ก่อนเข้าไปก็เตรียมออกซิเจน ให้ลึกๆแล้วก็เข้าไปเลย เอื้อ เข้าไป เข้าไป ไป โอเค เจาะที่เจีย ที่เจีย แงน เราใส่หมวกไฮแบบออกซิเจนเยอะอะ เออ หมวกฟอกอากาศมา หมวกฟอกอากาศ <laughs> พูดเริ่มไม่ชัดแล้ว เราใส่หมวกฟอกอากาศมานะครับผม เราก็เลยรู้สึกว่าออกซิเจนมันหมดช้าหน่อยนะ เออ แบบนี้ดีค่อยสนุกหน่อย โอ้โห ถ้าออกซิเจนหมดไวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกนะ โอเค โอ้โห ภายในนี้ก็มีของให้สแกนนะ ไหนวะ ไหนอะไร อ๋อ ชิ้นส่วนลำตัวไซคลอป อันนี้อะไรวะเนี่ย ผมขอเปลี่ยนเป็นไฟฉายก่อนละกัน ได้เอาไฟฉายมาวะ โอ้โห เวรกรรม ไม่ได้เอาไฟฉายมา มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนิดๆนะทุกคน อันนี้คืออะไร เราก็จะสแกนแต่อันที่มันสแกนได้ละกัน อันไหนมันสแกนได้มันก็จะขึ้นให้สแกนนะ นี่นี่นี่ อันนี้สแกนได้ แท่งไฟ อ๋อ แท่งไฟ ก็มีตรงไหนไปได้อีก ห้องนู้นก็ไปได้นะทุกคน แต่ไม่แน่ผมอาจจะต้องออกไปเติมอากาศก่อนนะ เราจะสำรวจห้องนี้ให้ละเอียดละเอียดก่อนละกันนะทุกคน แล้วเราก็ค่อย ไปเติมอากาศเพื่อไปห้องถัดไปนะครับผม มันไอพวกในกรงในกล่องอะไรพวกเนี้ย ต้องดูดีๆนะ บางทีมันชอบซ่อน บางกล่องก็เปิดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมออกไปเติมอากาศก่อนละกัน ในห้องนี้มีเปล่าวะ อ๋อ ทางนี้ก็เข้าได้นี่หว่าทุกคน เออ ผมก็ไม่รู้ไง อ๋อ มันมีเปิดมีปิดด้วย อะไรอะ เปิดปิดยังไงวะ ไหนอะ
Thirty seconds.
อันนี้ second แล้ว second แล้ว โอเค เดี๋ยวผมไปย้ายยานของเรามาไว้ทางนี้ดีกว่า โอเค ไป ตอนนี้ก็เช้าแล้วมันก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะ เออ เราก็มองไม่เห็นเนาะตอนแรกอะ ใครจะไปมองเห็นวะ นี่อยู่ทางข้างใต้นะครับผม ไอ้รอยแตกที่เราสามารถเข้าได้ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค ขอกินน้ำก่อนละกัน ไป เข้าไปต่อเลย อ๋อ ทางนี้ก็เปิดได้ โอเค ฮึบ อึจึบ โอเค เออ เปิดได้แล้วเว้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน มันเป็นพืชด้วยนะครับผม เป็นพืช
New blueprint acquired.
ตัดเอาไปได้ป่าวะอ๋อ มันคือแบบเหมือนเอาไว้แบบที่ประดับใส่พืช ห้อยฝาผนังอะไรอย่างงี้ไงทุกคน อ่า นี่คืออะไรวะ power cell charger อ๋อ มันเป็นที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จเซลล์ โอเค เราเข้ามาจากฝั่งนู้น ประตูนี้เปิด โอเค เราก็ไปประตูนี้ต่อ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ภายในนี้ก็เป็นประตูที่เปิดไม่ได้ อ่า แต่ยังมีอะไรให้สแกน เป็นที่ชาร์จไฟ ชาร์จไฟของอะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่ชาร์จไฟของอะไรอ่ะ นี่ ไซคลอป
New blueprint acquired.
อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนของไซคลอป เอาไว้ให้เรา craft ได้ นี่อะไรเนี่ย เอาชิปอีกอันหนึ่งนี่หว่า เกือบมองไม่ เห็น
Integrating new P D A data.
เกือบมองไม่เห็น เกือบมองไม่เห็น โอเค ห้องนี้ก็น่าจะหมด แต่เพียงเท่านี้ ห้องถัดไป อ๋อ ยังไม่หมดไอ้แท่งนี้ เอาไปเถอะทุกคน มันเป็นแบบไทเทเนียมนะ เออ เราสแกนไปมันก็ได้ไทเทเนียม ไป ข้างล่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ทางนี้ก็เป็นที่ที่เราออก ออกมานะ มันก็ไม่มีห้องอื่นแล้วนะทุกคน นอกจากห้องที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ย เออ เหมือนจะมีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆแหละ เพราะว่าไอ้ห้องนี้มันก็เปิดประตูไม่ได้แล้วนะ โอเค ครั้งนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับผม ถึงเราจะไม่ได้บูปินเครื่องอัปเกรดซีมอส แต่เราก็ได้อย่างอื่นมาแทนนะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดีกว่าว่าเราได้อะไรมาเพิ่มกันบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่าเดี๋ยวเรายังไม่กลับดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เรา ก็อยู่มุมสูงแล้วมันก็แจ้งนะ ผมขอหาคร่าวๆอีกสักนิดนึงละกันว่า มีบูปินหรือมีอะไรอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะครับผมเราจะได้กลับทีเดียวนะ เออ อันนั้นน่ะคืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น เออ อ๋อ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไร โอเค ไม่มีอะไรนะทุกคน มันก็เป็นแค่หินที่แตกต่างจากต้นอื่นเท่านั้นเอง โอเค พอแจ้งแล้วมันก็เห็นอะไรแจ่มขึ้นเยอะเลยนะ เออ อันเล็กอันน้อยก็มองเห็นหมด โอ้ย เสียงพวกเองนี่ อืม เสียวซ่าน เสียวซ่าน อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้กลมๆ อ๋อ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผมจะ ลองเฉาะไปแล้วกันนะ เอาไปปลูกดู อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ มันห่อ ไอของพวกนี้มันห่อแร่ไว้นี่หว่า นี่ไงมันห่อตะกอนเกลือไว้ แหม ผมก็นึกว่ามันคืออะไร มันห่อตะกอนเกลือเอาไว้นะทุกคน เออ มันก็ไม่มีอะไรแปลกๆนะ ไป หาดีกว่า เหมือนปิดไฟว่ามันจะเห็นชัดกว่าเปิดไฟ โอ้ไม่เจออะไรเลยว่ะ แต่ว่าเจอแร่ลิเธียม ซ่อมยานก่อน เราเจอแร่ลิเธียมนะครับผม อย่างอื่นก็ยังไม่เจออะไร สงสัยน่าต้องกลับเลยแหละ ไหนวะ แร่ลิเธียมอีกอันหนึ่ง อ่า อยู่ตรงนี้ โอเค ไป เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าก็ยังแบบ ผม ผมคิดว่านะ ตรงเนี้ย รู้สึกว่ายังสำรวจไม่เอี่ยมนะ เออ ยังไงก็ยังรู้สึกว่าสำรวจไม่เอี่ยม นี่ไง จริงๆด้วย ว่าแล้วว่ายังไงก็ยังรู้สึกสำรวจไม่เอี่ยม มันคือพลูมูน อ๋อ พลูมูนเราได้ไปแล้วนี่หว่า แล้วนี่คืออะไรอีกเนี่ย เนี่ยบางทีชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันอยู่ใต้ดอกเห็ดนะทุกคน เออ เราก็มองไม่เห็นกัน เอา เต็มแล้วกู พื้นที่เก็บของเต็ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ยังสแกนได้อยู่ถึงพื้นที่เก็บของจะเต็ม เราสำรวจกันจนแบบไอ ซีมอสเครื่องนี้มันจะหมดแล้วอะ พลังงานมันจะหมดแล้วนะทุกคน นี่ชิ้นส่วนลำตัวไซคลอป อ่า เราก็ได้ไปแล้วก็กลายมาเป็น ไทเทเนียม แถวนี้เยอะนะทุกคนชิ้นส่วนลำตัวไซคลอปเนี่ย เยอะมากๆ ผมเจอประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้ว เออ มีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่มี แถวนี้ก็ไม่มี ไป กลับดีกว่าก่อนที่คลิปจะนานไปกว่านี้ เนี่ย พอจะกลับแล้วมันชอบเจอ พอจะกลับแล้วมันชอบเจออะไรสักอย่างนะ ฮาม อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ บูปิน เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ มันให้เก็บไป ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เก็บตัวอย่างเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่ากลัวจังเลย วันนี้ก็วันที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนี่ว่า เอาเราเก็บมาแล้วมันหายไปไหนอะ เก็บแล้วก็โยนทิ้งเหรอ ทำไมมันไม่อยู่ในกระเป๋าเราวะ อะไรเนี่ย อันนี้เจออีกแล้ว โอ้โห ชิ้นส่วนลำตัวไซคอบ โอเค แถวนี้เหมือนมันจะมีเยอะว่ะ มีอีกไหม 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 เริ่มหนุกแล้ว เริ่มหนุกแล้ว เวลาได้เจออะไรที่มันใหม่ๆอะ เริ่มหนุกแล้ว มีปะ ตรงนี้เหมือนเราจะมาแล้วนะทุกคน เรามาสำรวจไปแล้ว ไอ ยานหมายเลขสิบสาม ตอนนี้ของก็เต็มแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าเรากลับกันเลยดีกว่านะ เออ อยู่ไปก็หาอะไรยังไม่เจอนะทุกคน let's go กลับกันดีกว่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็เอาเจ้าซีมอสเนี่ยมาชาร์จแบต อ่า แล้วก็กินข้าวกินน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไหนลองมาดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง อ่า ผมก็จะลองดูที่ไอ้เครื่องนี้ก่อนเลยละกัน เหมือนจะเป็นเครื่องอะไรเนี่ย สามารถเปลี่ยนความร้อนเป็นพลังงานขนาดกลางได้นะครับผม เออ ดีอยู่ดีอยู่ เหมือนว่าจะเอาไว้ในห้องพืชไหม ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ได้อะไรมาเนี่ย power charger charge power cell อ๋อ ชาร์จเซลล์พลังงานเหรอ เออ ดีเหมือนกันมาเซลล์พลังงาน แล้วก็อันนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ อะไรเนี่ย ต้นไม้ประดับตกแต่งอะมั้งทุกคน เออ มันก็ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เราได้วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องคราฟของกันก่อนดีกว่าว่าได้อะไรเพิ่มมาอีกไหม นี่เราก็ต้องเข้ามาในบ้านก่อนนะ ไหน ห้องคราฟของของเราก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มมานะทุกคน ก็ยังเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม นี่ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ